คณะกรรมการร่วมว่าด้วยความร่วมมือทวิภาคีไทยเวียดนามครั้งที่5นะครับเรื่องของการประชุมครั้งนี้เป็นอย่างไรนะครับพูดคุยกับท่านบรพันธ์ศรีวรนาถรองอธิบดีกรมเอเชียตะวันออกครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีค่ะท่านคะสวัสดีครับค่ะก่อนอื่นเลยค่ะอยากจะให้ท่านได้เล่าให้คุณผู้ฟังได้ทราบถึงภาพรวมความสัมพันธ์นะนะคะระหว่างไทยกับเวียดนามในปัจจุบันค่ะ ครับขอบคุณมากครับก็สําหรับความสัมพันธ์ไทยกับเวียดนามในปัจจุบันนะครับก็ต้องถือว่าความสัมพันธ์อยู่ในระดับที่ดีมากนะครับไทยกับเวียดนามเนี่ยเราเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีความใกล้ชิดกันนะฮะแล้วก็เป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ที่สําคัญนะครับทั้งสองประเทศเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมีความร่วมมือกันในหลายหลากหลายสาขานะครับและล่าสุดเนี่ยนะครับได้มีการตกลงกันนะครับระหว่างสองประเทศที่จะ ยกระดับความสัมพันธ์นะครับระหว่างสองประเทศขึ้นเป็นระดับหุ้นส่วนยุทธศาสตร์อย่างรอบด้านหรือภาษาอังกฤษก็คือว่า comprehensive strategic partnership นะครับซึ่งระดับนี้เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ระดับสูงสุดนะครับของเวียดนามนะครับที่มีกับต่างประเทศโดยเรามีแผนที่จะประกาศการยกระดับความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยในช่วงระหว่างการเยือนเวียดนามอย่างเป็นทางการของท่านนายยนตรีเศรษฐาทวีสินในช่วงเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับค่ะครับนอกจากนี้เนี่ย ทั้งสองประเทศนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็ได้มีความร่วมมือกันหลายสาขานะครับอย่างเช่นในเรื่องของการเมืองความมั่นคงเนี่ยนะฮะได้มีการหารือและก็การแลกเปลี่ยนการเยือนระดับสูงกันเนี่ยนะครับในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยถึงประมาณยี่สิบครั้งเลยนะครับค่ะยกตัวอย่างที่สําคัญนะครับก็คือทางท่านประธานสภาแห่งชาติเวียดน,นามเนี่ยได้มาเยือนไทยอย่างเป็นทางการนะครับเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยท่านรองนายรัมตรีรองรัมตรี่รางป,ประเทศ นะครับท่านพันธตรีพระเดานุกรน่นะครับก็ได้เยือนเวียดนามอย่างเป็นทางการในช่วงเดือนตุลาคมนะครับแล้วก็เมื่อเมื่อก่อนของกลางที่เองเนี่ยนะครับท่านน้ำตรีต่างประเทศเวียดนามเนี่ยก็ได้มาเยือนไทยอย่างเป็นทางการเป็นการตอบแทนการเยือนของท่านรองนายยมตรีไทยนะครับแล้วก็เรากำลังวางแผนนะครับที่จะให้มีการเยือนอย่างเป็นทางการของท่านนายยมตรีไทยนะครับท่านเศรษฐาสุวิสินในช่วงเดือนมิถุนายนนี้โดยในระหว่างการเยือนครั้งนี้เนี่ย จะมีการประชุมคอรมอสองฝ่ายนะครับอย่างไม่เป็นทางการหรือจอย a คมป r e t r e a t นะครับซึ่งเป็นกลไกที่สำคัญมากนะครับในการขับเคลื่อนความร่วมมือระหว่างไทยกับเวียดนามเราะนั้นเนี่ยเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยนะครับก็จะมีการเือนอย่างเป็นทางการของท่านนายอนตฟรีไทยควบคู่กับการประชุมคอรมอร่วมไทยเวียดนามนะครับอันนี้ในเรื่องการเมืองและความมั่นคงในเรื่องเศรษฐกิจนะครับก็ไทยกับเวียดนามเนี่ยมี ความสัมพันธ์ด้านการค้าและการลงทุนที่ถือว่าใกล้ชิดมากนะครับในด้านการค้าเนี่ยปัจจุบันเนี่ยการค้าระหว่างไทยเวียดนามนะครับบูลค่านี่อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสองหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับโดยเวียดนามเนี่ยเป็นคู่ค้าอันดับสองของไทยในอาเซียนนะครับส่วนไทยเนี่ยเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของเวียดนามในอาเซียนเลยครับนะครับแล้วก็เศรษฐกิจเราไทยกับเวียดนามเนี่ยมีการพึ่งพาอาศัยกัน สูงมากนะครับยกตัวอย่างนะครับ50 55เปอร์เซ็นนะครับของสินค้าที่เราไทยนะครับส่งออกไปเวียดนามเนี่ยเป็นสินค้าชั้นกลางนะครับที่นําไปสอบสุอุตสาหกรรมภาคผลิตเพื่อส่งออกเวียดนามเพราะนั้นเนี่ยซัพพลายเชนทั้งสองประเทศเนี่ยมีความผูกพันกันอย่างใกล้ชิดมากนะครับในด้านการลงทุนนะครับไทยเนี่ยเป็นผู้ลงทุนต่างชาติอันดับที่เก้าในเวียดนามเลยครับมูลค่าการลงทุนอยู่ที่ประมาณ 14,000ล้านดอลลาร์สหรัฐครับแล้วก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยการลงทุนของเวียดนามในเมืองไทยแม้ว่าจะยังไม่มากนักนะครับแต่ก็มีอัตราการเจริญกับโตที่ที่ดีนะครับอย่างตัวอย่างนะครับก็คือบริษัทเวียดเจ็ตนะครับเอสานกามีเวียดเจ็ตเนี่ยก็มีแผนที่จะขยายเที่ยวบินนะครับเชื่อมโยงเมืองรองของทั้งไทยและเวียดนามนะครับเข้าด้วยกันนะครับครับ แล้วก็จะมีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของอุตสาหกรรมการบินในประเทศไทยด้วยครับเพราะเขาเห็นศักยภาพของอุตสาหกรรมการบินในประเทศไทยครับนอกจากนั้นก็ปีที่แล้วเองก็มีการเปิดตัวหอคารค้าเวียดนามในประเทศไทยด้วยครับซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็จะทํางานอย่างใกล้ชิดนะครับกับหอคารค้าไทยในเวียดนามที่ได้ตั้งก่อนหน้านี้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการค้าการลงทุนครับค่ะ เรื่องปภาคประชาะชนนะครับก็ถือว่าใกล้ชิดอย่างมากนะครับในปี2,560ปีที่แล้วเนี่ยนะครับไทยเนี่ยเป็นจุดหมายาการท่องเที่ยวอันดับหนึ่ง mm. ของชาวเวียดนามเลยครับ mm. ค่ะนะครับโดยมีชาวเวียดนามเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับมากกว่าหนึ่งล้านคนนะฮะค่ะขณะเดียวกันเนี่ยชาวไทยก็ไปเที่ยวเวียดนามมากขึ้นเรื่อยๆนะครับปีที่แล้วเนี่ยเกือบห้าแสนคนครับค่ะนะครับนอกจากนี้เนี่ยในประเทศไทยเรานะครับโดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ยก็มีคนไทยเชื้อสายเวียดนาม อยู่จานวนมากนะครับประมาณหนึ่งแสนคนนะครับซึ่งเป็นตัวเชื่อมที่สําคัญเลยครับรอ,องรององค์มิตรภาพระหว่างสองประเทศนะครับนอกจากนี้นในภาคอีสานเนี่ก็มีอนุสร์สถานของอดีตประธานโฮจิบินนะครับท่านอดีตประธานนาทิปดีของเวียดนามครับถึงสามแห่งนะครับที่นครพนมอุดอรธานีแลวก็พิจิตรนะครับซึ่งเป็นที่เคารพของชาวเวียดนามอย่างมากครับ แล้วก็มีการตึ้งตั้งนะครับเมืองเวียดนามหรือเวียดนามพาวแห่งแรกในโลกเลยนะครับที่จังหวัดอุดรธานีเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาครับสุดท้ายนี้นะครับก็คือว่าไทยกับเวียดนามเนี่ยก็มีความสัมพันธ์เมืองคู่มิตรนะครับระหว่างจังหวัดไทยกับจังหวัดเวียดนามเนี่ยถึงสิบหกคู่เลยครับซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับเป็นอันดับสองรองจากที่ไทยมีกับจีนครับคครับ่ะ แล้วพูดถึงการประชุมคณะกรรมการร่วมว่าด้วยความร่วมมือทวิภาคีไทยเวียดนามครั้งที่ห้านี้นะครับมีไฮไลท์การประชุมยังไงบ้างครับครับในส่วนของการประชุมคณะกรรมการร่วมว่าด้วยความร่วมมือทวิภาคีไทยเวียดนามที่เพิ่งผ่านมานะครับไฮไลท์ที่สาคัญนะครับก็สี่ประเด็นหลักครับประเด็นแรกนะครับก็คืออันที่ผมได้เรียนไปสักครู่นี้นะครับว่าทั้งสองประเทศเนี่ยเส็นพ้องกันที่จะยกระดับความสัมพันธ์นะครับ ขึ้นเป็นระดับส่วนยุทธศาสตร์รอบด้านหรือ comprehensive strategic partnership ในระหว่างการเยือนเวียดนามจะเป็นทางการของท่านนายมนตรีเศรษฐาทวีสินในเดือนมิถุนายนนี้นะครับค่ะสิ่งที่สําคัญก็คือว่าไทยจะเป็นประเทศแรกในอาเซียนนะครับที่จะมีความสัมพันธ์ระดับสูงสุดนี้กับเวียดนามครับค่ะแล้วที่สมคัญกว่านั้นก็คือว่าเวียดนามเนี่ยเขาให้ความสัมพันธ์กับประเทศไทยมากนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศที่เวียดนามเขามีความสัมพันธ์ในระดับนี้ด้วยเนี่ยเป็นประตูน้นเป็นประเทศมหาอำนาจทั้งนั้นนะครับอย่างเช่นจีนสหรัฐญี่ปุ่นเกาหลีใต้อินเดียรัสเซียและออสเตรเลียครับซึ่่อันี้เนี่ยสะท้อนเลยว่าเวียดนามให้ความสัมพันธ์กับความร่วมมือกับประเทศไทยอย่างยิ่งนะครับในส่วนของการเป็นยุทธศาสตร์ความอ่าพุ่วนยุทธศาสตร์รอบด้านเนี่ยมีสองมิติที่สําคัญนะครับมิติแรกก็คือว่าทั้งสองประเทศเนี่ยจะเพิ่มทุนความร่วมมือกันนะครับในด้าน เศรษฐกิจนะครับเรามียุทธศาสตร์ตกลงกันนะครับยุทธศาสตร์เขาเรียกว่าเรียกว่าสามเชื่อมโยงนะครับหรือเชื่อมโยงสามด้าน tree connect นะฮะโดยทั้งสองฝ่ายเนี่ยตกลงกันที่จะตั้งคณะทางานเพื่อผลักดันให้เป็นรูปธรรมนะครับหนึ่งก็คือการเชื่อมโยงห่วงโซ่อุปทานครับ supply chain นะครับโดยเฉพาะนะครับในด้านของปิโตรเคมีในด้านการเกษตรในด้านอาหารครับแล้วก็จะมีการเชื่อมโยง เศรษฐกิจท้องถิ่นนะครับระหว่างภาคตนออกเฉียงเหนือของไทยครับกับภาคกลางและภาคใต้ของเวียดนามนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็จะมีการเชื่อมโยงวิสตร์ด้านการเจริญเติบโตยอย่างยั่งยืนระหว่างกันนะครับโดยจะเน้นในเรื่องของพลังงานสะอาดและก็เศรษฐกิจดิจิตอลครับ,บ,รบอีกมิตินึงนะครับของความร่วมมือนี้ก็คือว่าไทยกับเวียดนามเนี่ยเราจะไม่มองแค่ความความร่วมมือทวิภิคีเท่านั้นแต่เราจะจับมือกันนะครับร่วมกันพัฒนา ภูมิภาคลุ่มน้าโขงและอาเซียนด้วยกันครับโดยไทยกับเวียดนามเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในอนุภูมิภาคลุ่มน้ําโขงครับดังนั้นสองประเทศเนี่ยจะจับมือกันแล้วนะครับแล้วก็ร่วมกันพัฒนาพื้นที่นี้เนี่ยครับให้มีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับ ค่ะแล้วจะเห็นได้ว่าอย่างที่ท่านพูดนะคะว่าทุกๆประเด็นเนี่ยถือว่าไทยและเวียดนามเนี่ยเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ที่เข้มแข็งจริงๆค่ะแบบนี้แล้วเนี่ยมียังมีประเด็นไหนตกหล่นมั้งไหมคะที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะมีแผนที่จะร่วมมือกันช่วยกันขับเคลื่อนกันในอนาคตค่ะประเด็นที่ที่สําคัญอื่นๆนะครับก็คือว่าทั้งสองประเทศเนี่ยเห็นพ้องกันที่จะผลักดันให้บรรลุปเป้าหมายทางการค้านะครับอยู่ที่ 20,500ล้านดอลลาร์สหรัฐครับนะครับโดยเราจะร่วมมือกันมากขึ้นนะครับในการอำนวยความสะดวกต่อการค้าและการเข้าถึงตลาดของการละกันนะครับอย่างตัวอย่างนะครับที่เป็นผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนไทยโดยตรงนะครับก็คือการเพิ่มโคต้าการนำเข้าสินค้าปศุสัตว์และสินค้าเกษตรของไทยครับแล้วก็การทําความตกลงในการยอมรับสินค้าท้องถิ่นนะครับของการละกันก็คือว่าสินค้าโอทอปของไทยนะครับก็จะได้รับการยอมรับ ในตลาดเวียดนามเพิ่มมากขึ้นครับต้องเหนือจากการส่งเสริมการลงทุนขนาดใหญ่ถ่างกันครับและโดยที่ประเทศไทยกาลังจะเข้าสู่ฤดูผลไม้นะครับทางฝ่ายไทยเนี่ยได้ขอรับการสนับสนุนจากเวียดนามเพิ่มเติมนะครับในการอำนวยความสะดวกการขนส่งผลไม้ไทยครับไปไปยังจีนผ่านเวียดนามนะครับซึ่งทางฝ่ายเวียดนามเนี่ยก็ตอบรับนะครับที่จะให้การสนับสนุนด้วยดีต่อไปนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับยวขออนุญาตเรียนท่านฟังนะครับก็คือว่าทั้งสองประเทศจะร่วมมือกันในเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นเลยนะครับจะมีการพัฒนาความเชื่อมโยด้่นคมนาคมขนส่งนะครับที่มีการเพิ่มเที่ยวบินระหว่างกันมากขึ้นแล้วก็จะมีการพัฒนาเส้นทางเดินรถประจําทางระหว่างไทยลาวแล้วก็เวียดนามครับแล้วก็เส้นทางการขนส่งและการท่องเที่ยวชายฝั่งนะครับระหว่างไทยกัมพูชาหรือเวียดนามด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยท่านนายมตรีนะครับก็ให้ความสําคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวในระดับภูมิภาคครับโดยเรามีโครงการที่เรียกว่าหกประเทศหนึ่งจุดหมายนะครับหรือ six country one destination อันนี้เนี่ยได้คุยกับเวียดนามแล้วเ้วเวียดนามให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับนอกจากนั้นเนี่ยในการเรียนครั้งนี้นะครับก็จะขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมว่าท่านนายมตรีเนี่ยเศรษฐวิสิเนี่ยนะครับได้หารือกับท่าน รัฐมตีต่างประเทศเวียดนามนะครับเกี่ยวกับการเปิดเส้นทางบินตรงนะครับของสายการบินวีดเจ็ตนะครับจากเมืองต่างๆของเวียดนามเนี่ยมาลงที่สนามบินอุดรธานีครับค่ะซึ่งสนามบินอุดรธานีเนี่ยมีความพร้อมที่จะรองรับเที่ยวบินจากต่างประเทศแล้วนะครับโดยท่านรัฐมนตรีเนี่ยมองว่าถ้าไทยกับเวียดนามสามารถร่วมมือตรงนี้ได้เนี่ยจะเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากนะครับว่าไทยกับเวียดนามเนี่ยมีความจริงจัง ในการขับเคลื่อนการเชื่อมโยงในภูมิภาคและการท่องเที่ยวในภูมิภาคด้วยนะครับ,รบอนอกจากนี้เนี่ยตามที่ผมได้กล่าวไว้เบื้องต้นน่นะครับก็คือ,อทางภาคอีสานของเราเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวที่ชาวเวียดนามชื่นชอบมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสามารถเปิดไฟล์บินตรงจากเวียดนามมาลงที่อุดอรธานีได้เนี่ยก็จะเป็นการส่งเสริมเศร,รษฐกิจและการท่องเที่ยวของภาคอีสานของไทย อย่างมากนะครับหละงจานสุดท้ายเนี่ยก็คือทั้งสองประเทศจะร่วมมือกันใกล้ชิดมากยิ่นขึ้นนะครับในเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศและการรวมตัวการพัฒนาเศรษฐกิจในภูมิภาคอาเซียนครับค่ะครับนี่คือเรื่องของผลการประชุมคณะกรรมการร่วมว่าด้วยความร่วมมือทวิทภาคีไทยเวียดนามครั้งที่5นะครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณท่านวรพันธศรีวรนาถรองอธิบดีกรมเอเชียตะวันออกที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านป็นอยางสูงครับขอบพระคุณค่ะ ขอบุณมากครับค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับขับกลับมาติดตามข่าวสารกันต่อนะครับมาดูประเด็นด้านเศรษฐกิจกันครับเรื่องของดอกเบี้ยนะครับ